คอมสตาร์แคสเตอร์วันนี้จะมา
กดยาก
Crash เกม Minecraft เวอร์ชัน
อยู่ผมใน Ducks Gaming Channel นะ
ศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์หนึ่งนะครับ
เบต้า เบต้า
ตอนนี้จะมาเปลี่ยน skin
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเป็นนี่ก็แล้วกัน
มันมันคล้ายๆ
ไอ้คอม
skin ของพี่วอ
จะไป เรามา
เฮ้ย มึงใช้ skin ตัวเองสิคอม
ฮะ
กูใช้ skin ตัวเองนะเว้ย
เหรอ
อย่าให้หยุด
ตอนนี้ไม่มีเซิร์ฟพี่อะไรเลยนะครับ
บ้านอย่าให้หยุดเน็ตเร็วเลยนะพีจี ด่ะ
วันนี้จะมาลอง
แป๊บนึงหัวโหลดอันนี้
เข้าไปในโลก The End รับแป๊บหนึ่งนะครับ My World
เวลาเท่าไหร่วะ
สร้างแล้ว มาแล้วกำลังเข้า
ของเองนี่ไม่ได้ลงในคอมแค่สิบห้านาทีนะ
เออ เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้วกำลังโหลดนะ แล้วตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ขาวไปหมดนะ แป๊บหนึ่งนะครับ
ไอคอม
อืม
ของมึง survival เหรอ
อืม กูกำลังจะเป็น game mode หนึ่งไอ้ game mode ศูนย์
ใช้ไม่เป็นเหรอ
อืมอืม แป๊บหนึ่งนะครับ
มึงต้องเอาแบบ survival อ๋อ อันนี้มัน game mode หนึ่งอยู่แล้ว
โหมดศูนย์
กด กด setting ใช่ไหมแล้วก็มันจะมีคำว่า chest ให้กดเปิด chest แล้วก็มันจะเกมเกมทับ game mode อะไร
เช ฟ
แล้วก็ continue
ที่นี่
แล้วมันก็จะมีทับอะไรก็ได้คอมเอ้ย
เฮ้ย
รีซัม
กดผิดนะครับ เดี๋ยวก็กดไปที่นี้
มึงกดทับคิวดูสิ
ทับเหรอทับทับทับวัตเตอร์แมว ทับ
ทับ แล้วก็ Q
Q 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 Q
K I L L
Q เอ๊ะ
K I L L
K I R K I L L แล้วก็
แล้วก็
กด ไป
เสียใจด้วย
เออ
เขาแค่บอกสุดเท่านี้เองคอม ไม่มีอะไรมาก
เออ ถ้าเปลี่ยนเป็น game mode ทับ เกม
สนับสนุนภารกิจ
เกมโหมด เกมโหมด N O E ศูนย์ What the แมวครับ
ทับ game mode หนึ่ง
ทับ
เกมหมดเลย
โหมด
เพชรอะ
E หนึ่ง
สีครับอ๋อแบ็คการ์ดเอก
ถัดไป ไม่ได้มอน
ตึ๊ด
โอซาว่าจะมา
คุณผู้ชม อยู่กับผมใน Ducks Gaming Channel กันนะครับ
รางวัลชดเชยปัญหา
เซตเป็นเกมหมด
กบฏ
อ้าว
อ้าวเกมหมด หนึ่งแล้ว
thank you ตอนนี้ผมจะมาทดสอบ การทำ
โอ้ยใครกู แปด
เอาจริง
แปด
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว ที่เลเวลเกมอะเลเวลแปด โอ้
อันที่สองเราต้องมา หา ตัวไปโลก The end นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไสเอ่ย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 
รีบไปเล่นนะ
อันที่สองก็ต้องไป
เฮ้ยมีอะไรบ้างอะ
Ender
มีของมาใหม่ไหม
Eye of Ender
เอนเดอร์โพคอม
ฮะ ขั้นที่สอง
นะลูกตา Ender หรือ Ender Pearl
ลูกตาเอนเดอร์นะเนี่ย
ลูกตา Ender
คอม
ลูกกระจา Ender แมน
คอม
มันมีของมาใหม่ไหมมีไข่มาใหม่ไหม
ไม่รู้อะ
ต้องใช้ลาวาด้วยนะคอม
ดูแล้ว หาที่ทำก่อนนะครับ
ถุงมือของเจ
ม่อนลาวาต้องอยู่ข้างล่างใช่ไหม
หืม
กี่บล็อกวะ
ระยะอยู่ข้างล่าง
กี่บล็อกวะ
สองบล็อก ใช่ป่ะ
อะไร
ลาวาสองบล็อกใช่ป่ะ
กดเข้าไปสองบล็อก เออ นั่นแหละ สามคูณสามนะ อีเหี้ยแข็ง
ชิบหาย ชิบหาย
ชิปไหนกูก็ชิปไก่สิรออะไร
เชี่ย จะทำใหม่เนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่การเอส เพชรเหลือเท่านี้กูไม่สนละ เล่นอย่างเดียวแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยเทพีมิว เทพีกุล
อืม
แม่ขอดูหรอกมันเป็นยังไง
หาถ่ายคลิปอยู่
ก็เหมือนแฮะนะ ตืดตืด
และตอนนี้กำลัง
ตืด
ทำไมอย่าง
ทำทางไปโลก Ender นะครับ ขั้นที่สองต้องใช้ลาวา
ซ้ายขวาซ้าย
อืม
อืมกดเลย
อืม
มันได้
อ้าวชิป
เอาเลยก็ได้ เอาก็ได้มาทับอะเอาอะไรก็ได้มาทับละวานะ
แล้วก็ขั้นที่สอง
เดี๋ยวนะกันเลย
ทำขึ้นไป
ลองตีน
ศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง
ทำอะไรไปครับ
นะ นี่ไม่ใช่เหรอ
อีก็ยังติดนะเดี๋ยวให้
สามคูณสามนะคอม
ก็สามคูณสามเออสี่คูณสามเนี่ย
ไอคอม คุณไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
แป๊บหนึ่ง ชิบหายแล้วมอนทุบไม่ได้ด้วย วางไม่เหมือน
รอบสี่ครอบรอเลย คอมกูมีรองเท้าสองกูต้องการอีกรองเท้าหนึ่ง
ทุบไม่ได้ มอนบ้าขึ้นไปข้างบน อ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาทำนะครับแค่นี้ ขอบคุณครับ แล้วก็ กด
นี่